มึงจะรีบไปหาหมอ
ดีๆนะคะได้ขึ้นดีๆขึ้นดีๆ
เห็นตรงนี้มันเป็นขี้เพลง
นั่นแหละคิดเรนใส่ไปเหอะยาย
เออ
มันก็ได้ไม่กระเด็นมาบ้านเรา
ว่ามันจะไม่กระเด็น เอาละไอ้
เหนื่อยแล้วไหมเหนื่อยแล้วไม่ใช่ไปนอนแค่อีกนะ ดีๆนะลงดีๆนะ
เอาวันนี้ไม่เป็น อ่ะวันนี้ไม่เป็นไร
เอาพอยังอ่ะพอกันแล้วนะ
พอเดี๋ยวเดี๋ยวฟาดตรงนู้นหน่อย
เออ แม่ยาย ยายไปแล้วยายไปแล้ว
มาเอาไปแจกให้ยาย
โอ้โถ แมวก็อ่า เอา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  ให้ง่วนเลย ให้ง่วนเลยให้ง่วนเลย ไปไหนแล้วไปไหน
มันจะคืนข้างที
เออกัดกันให้เกือบไปหมด
เออวิ่งกันหัวไก่ใครเคยหมดไปนะ
อ่ะพามาดูยายกับโปรจาดบ้านนี่แล้ววันนี้